อืม จริงเหรอเนี่ย
น้องพิมทำอะไรอยู่ โอ๊ยโอ๊ยน้องพิมน้องพิม
อะไรคะแม่
แม่มีข่าวดีมาแจ้ง
ข่าวดีอะไรเหรอคะแม่
ก็ที่หนูไปสอบชิงทุนจะไปเรียนแลกเปลี่ยนที่เกาหลีอะ
อ๋อ
ผลออกแล้วนะ
จริงเหรอคะหนูได้ไปไหมคะแม่
ได้สิ
เย้ จริงเหรอคะแม่
นี่ เจ้าหน้าที่เพิ่งโทรมาหาแม่เมื่อกี้เอง
เฮ้ยสุดยอดเลยอะ
นี่แต่ว่ามันยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือสอบสัมภาษณ์
อะไรคะอ๋อ
เดี๋ยวอะเขาจะสัมภาษณ์หนูใช่ไหม เป็นเจ้าหน้าที่จากทางเกาหลีเลยแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเขาจะถามเป็นภาษาอังกฤษนะ <laughs> ไม่ต้องฝึกอันยองอะไรนะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
นี่แต่ว่าเขาก็บอกแม่แหละว่าหนูได้อันดับหนึ่งยังไงอะถ้าเกิดว่าสอบสัมภาษณ์แล้วพูดคุยปกติพูดจาฉะฉานไม่มีอะไรผิดปกติอะหนูได้ไปแน่นอน
อื ม
ฉะนั้นเนี่ยแค่เตรียมตัวให้ดีพอเขาสัมภาษณ์แล้วว่าพูดไปปกติพูดปกติเนี่ยได้แน่นอนได้ไปแล้วลูกดีใจไหมนี่แม่ขนลุกหมดเลย
ดีใจมากเลยค่ะแม่
เก่งมากเลย
หนูจะได้ไปเกาหลีปีหนึ่งหนูจะไปเจอแม่ปีหนึ่งแล้วนะคะแม่
อุ้ย ต้องปีนึงแน่แล้วแม่ก็คิดถึงอะดิ โอ้แต่ไม่เป็นไรแม่ภูมิใจหนูจะได้ไปหาประสบการณ์นี่หูกลับมาพูดภาษาเกาหลีคล่องเลยนะใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วเขาบอกแม่ว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาภายในอาทิตย์นี้แหละ
โอเคค่ะ
ภายในสัปดาห์นี้เลย
หนูต้องซ้อมหนูจะต้องเตรียมพร้อม
ใช่ฝึกเอาไว้พูดหน้ากระจกลองฝึกให้พูดคล่องแคล่วเพราะว่าเกิดเขาโทรมาแล้วหนูตื่นเต้นพูดตะกุกตะกักไม่ดีนะเฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
ค่ะ เออนิตาเหรอ ใช่ฉันจะไปเกาหลี เฮ้ยข่าวไวเหมือนกันนะเนี่ยรู้ได้ไง อ๋อเออลืมไปว่าลงใน story เฮ้ย ก็มันแน่อยู่แล้วสิ เออนะ ไม่ต้องคิดถึงหรอกเดี๋ยวก็บินมาหาฉันที่เกาหลีสิเออ อืม ใช่ เอออาหารที่เกาหลีอร่อยเฮ้ยฉันจะได้ไปอยู่เกาหลีปีนึงตื่นเต้นมากเลยอะ โอเคบ๊ายบายลาก่อนเพื่อนบ๊ายบาย เพื่อนในกลุ่มก็ล่ำลาครบหมดแล้ว ห้องอันแสนสุขนี้ เราจะไม่ได้อยู่ไปปีนึง เตียงนุ่มๆเราตุ๊กตาของฉันทั้งหลาย ไม่นะ เราจะต้องเลือกตุ๊กตาไปสักตัวหนึ่งเอาตัวไหนไปดีนะ นี่เหรอเฮ้ยเอากอซิลล่าไปดีกว่า เฮ้ยไม่ได้หรอกเขาไม่เอาขึ้นเครื่องหรอก เฮ้ยห้องนี้อ่ะป๋าอุตส่าห์สร้างให้เรามาอยู่ได้ไม่นานก็ต้องจากไปเกาหลีแล้ว
พี่พิมจะไปนานเท่าไหร่อ่ะ
พี่เอ็มไปปีหนึ่งเลยนะนัชชาเราจะไม่ได้เจอกันปีหนึ่งเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พิมพ์อาจจะส่งข้อความมาหาทุกวันเลยโอเคไหม เข้าตังเราจะไม่ได้เจอกันปีนึงเลยนะ พี่อาจจะต้องไปเกาหลีปีนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อาจจะวิดีโอคอลมาหาทุกวันเลยนะ พี่อาจจะตั้งใจเรียนเพื่อที่จะกลับมาพูดภาษาเกาหลีกับข้าวตังนะ ต้องคิดถึงมากๆแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ยอีก็คิดถึงหนูแย่เลยอะพี่เออ
โอ้ ย
แต่หนูไปเรียนนี่เนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูก็กลับมาแล้วปีนึงเองอีป้องเดี๋ยวหนูจะซื้อขนมอร่อยๆมาฝากอีเลยนะ
หนูตั้งใจนะ ตั้งปีหนึ่งโอ้ยแต่ไม่เป็นไร
ฝากข้าวตังหนูด้วยนะอีป้อม
เออได้ได้ได้
เฮ้ยมีข่าวมีคนโดนมิจฉาชีพโกงตังอีกแล้วเหรอ โหคนพวกนี้ทำไมเชื่อคนง่ายจังเลยเนี่ยถ้าเกิดโทรมาหาเรานะไม่ได้แอมเราหรอก เฮ้ย ใครโทรมาเนี่ยเบอร์แปลกส่งของเหรอ ไม่ใช่ ของที่เราสั่งมันก็มาหมดแล้วเลยช่วงนี้เราก็ยังไม่ได้สั่งอะไรเพิ่มเลย ไม่ใช่แล้ว หรือว่าจะเป็น มิจฉาชีพ ไม่รับหรอกเรื่องอะไรจะรับเราไม่ได้เชื่อคนง่าย เฮ้ยหงุดหงิดมิจฉาชีพพวกนี้หาข้อมูลประเทศเกาหลีก่อนดีกว่า ฝึกพูดภาษาเกาหลีไปด้วยก็ดี ดังอีกแล้ว เฮ้ยนี่มันเบอร์เดิมนี่ มิจฉาชีพคนนี้ตื้อจริงๆเลย ไม่ได้แอมฉันหรอกจ้า ไม่เชื่อหรอกร้านอาหารน่ากินที่เกาหลี มาซ้อมบทสัมภาษณ์กับพี่ดีกว่าสมมติว่าข้าวตังเนี่ยเป็นคนที่โทรมาสัมภาษณ์กริ๊งกริ๊งข้าวตังเนี่ยพอพี่พิมพ์นะรับสายพี่พิมพ์จะบอกว่า Good morning my name is ใครโทรมา เบอร์คุ้นๆนะข้าวตัง เฮ้ย นี่เบอร์มิจฉาชีพคนเดิมนี่นา วางสายดีกว่า สมหน้า เฮ้ยโทรมาอีกแล้ว เฮ้ยโทรมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยบล็อกเบอร์ไปเลยดีกว่าน่ากลัวมิจฉาชีพพวกนี้มันไม่ยอมแพ้ง่ายๆเลยอะข้าวตังบล็อกเบอร์ไปเลยบล็อกเบอร์ไปเลย เรียบร้อยเฮ้ยมาซ้อมบทสัมภาษณ์กันต่อดีกว่าเนาะ นาชาเดี๋ยวสมมุติว่านาชาเนี่ยเป็นคนที่โทรมาสัมภาษณ์พี่พิมพ์นะอ้าวสวัสดีค่ะ
I'm finished.
เฮ้ยนาชาพูดอะไรอะ
The funny man.
น้องพิมพ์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 
อะไรเหรอคะ
หลายวันมาเนี้ยมีเบอร์แปลกๆโทรมาที่เครื่องหนูหรือเปล่า
นั่นไงว่าเราเชียวไอ้มิจฉาชีพคนนั้นโทรมาสิคะแม่โทรมาหลายรอบมาก <laughs> แต่ไม่ได้เอ็มคอยหรอกนี่หนูกดวางสายวางสายวางสายแล้วเขาก็โทรมาไม่หยุดหนูรำคาญก็เลยบล็อกเบอร์ไปเลยค่ะ
เหรอ คือว่า
คือว่าอะไรเหรอคะแม่ก็โดนเหมือนกันเหรอคะแม่ห้ามรับสายสิคะเนี่ยเชื่อคนง่ายเป็นเบอร์เขมรเขาบอกว่าเบอร์แปลกๆแบบนี้จะเป็นมิจฉาชีพแม่ไปหลงเชื่อได้ไง
คือเบอร์ที่โทรมา
เป็นมิจฉาชีพรู้แล้วค่ะ
เขาเดี๋ยวไม่ใช่เขาโทรมาจากต่างประเทศ
ใช่ไงคะก็เขมรไงคะแม่
โทรมาจากเกาหลี
โจรที่เกาหลีก็มีด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่เลยเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะโทรมาสัมภาษณ์หนูไง นี่ทางโรงเรียนบอกว่าเขาพยายามติดต่อพิมพ์ตั้งหลายวันโทรมาเท่าไหร่ก็ไม่ได้เหมือนโดนกดทิ้งกดทิ้งกดทิ้งแล้วตอนหลัง คือหนูบล็อกเบอร์ใช่ไหมไม่ได้เขาบอกว่าโทรติดต่อไม่ได้เลย
เอางี้งั้นเดี๋ยวหนูโทรกลับเขาเลยนะคะตอนนี้แหละเฮ้ย
มันไม่ทันแล้วไม่ทันละไม่ต้องโทรละ
ทำไมคะอ๋อเขารู้ว่าหนูเก่งมากก็เลยให้ผ่านไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อ่ะ
ฮะ
เขาได้คนแล้ว เขาได้คนอื่นแล้ว นี่น้องพิมพ์ก็ใครเขาจะมารอหนูล่ะเขาติดต่อหนูไม่ได้แล้วงานนี้มันเป็นโปรเจกต์ด่วนหนูก็รู้เขาถึงได้บอกให้เก็บข้าวของไว้เลยไงนี่เขาบอกว่าติดต่อหนูเท่าไหร่ไม่ได้เขาเลยไปเอาคนที่ได้สำรองอ่ะแล้วคนนั้นเขาก็สัมภาษณ์กันเรียบร้อยเขาทำการ
อ้าว
register ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ของเราก็คืออด
ไม่ น้องพิมพ์โอ้ยเพราะว่าเบอร์นั้นแท้ๆเลยหนูคิดว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพอ่ะ
จะรับซะหน่อยไหมรับซะหน่อยไหมอันยองอันยองไม่ใช่เขมรซัวสเดไตตึมอะไรเนี่ยอันยองไง
โอ้ ย
ตีในพี่พิมพ์จะได้อยู่กับหนูไปนานๆไม่ต้องคิดถึง